ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะมาทำแรนดอมกันแม่หมอไม่ค่อยชอบทำแรนดอมนะเอาจริงๆ เพราะว่า มันเป็นพลังงานเดียวอะ แต่วันนี้ ขออนุญาตทำแรนดอมนะคะ เราจะเติมพลัง ให้กับจิตวิญญาณของเราได้อย่างไรนะคะ เติมพลังทางจิตวิญญาณคือเป็นพลัง แห่งการต่อสู้พลังงานแห่งความสงบนะคะ พลังงานที่ มัน สามารถ ทำให้เราใจฟู ทำให้เรา มีสติมีปัญญา มีสมาธินะคะในการ ใช้ชีวิต ในทุกๆวันนะคะทุกๆนาที การเติมพลังให้จิตวิญญาณบางทีเราก็จะพักนะคะเราก็จะนั่งสมาธิบางทีเราก็จะใช้ ศาสตร์บำบัดทั้งหลายนะคะช่วยเยียวยารักษา จิตใจจิตใจของเรานะคะแล้วก็เพิ่มพลังไปในตัวนะคะเดี๋ยวนี้เรามาดูนะคะ ว่า แรนดอมที่เพื่อนๆเปิดมาเจอเนี่ยนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะเติมพลัง ทางจิตวิญญาณให้กับตัวเองได้อย่างไรนะคะ ขอห้าใบนะคะ สิบเหรียญนะคะ The Tower นะคะ ห้าเหรียญ หนึ่งเหรียญนะ แล้วก็สองเหรียญ อืม จริงๆนะคะเพื่อนๆเป็นคนที่ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างดีนะ มีความรู้สึกว่าในชีวิตของเรานะคะแต่ละบุคคลเนี่ย มันย่อมถึงจุด ที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆชาวกองเออขอโทษเพื่อนๆแรนดอม กลุ่มนี้จะเข้าใจนะคะ สิบเหรียญหมายถึงความสมบูรณ์แบบนะคะ ความ ความสมบูรณ์แบบทางด้านการเงินทางด้านครอบครัวนะคะ รวมไปทั้ง ความสุข แบบองค์รวมเลยนะคะถ้าเป็นบริษัทก็คือ บริษัทเจริญก้าวหน้าเติบโตเป็นผู้บริหารที่ดีนะคะถ้าเป็นทางด้านครอบครัวก็คือ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะคะมีเงินมีทองใช้นะคะแล้วก็มีความรักใคร่กลมเกลียวกันนะคะ ในครอบครัวนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งคือเพื่อนๆเป็นคนที่รักครอบครัวมาก แล้วก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ โดยคำนึงถึง ความมั่นคงของครอบครัวนะคะ และ ความการมีความสุขของครอบครัว ความมั่นคง ยั่งยืน รวมทั้ง รวมทั้ง relationship ด้วยนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์นะคะ ในครอบครัวด้วย Tower นะคะ เป็นคนที่ รับรู้ได้ถึง การเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ อาจจะ รู้เลยนะคะ ว่าถ้าเกิดกรณีนี้นี่เกิดขึ้นมันจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางไหนนะคะ มีการรับมือหรือว่าเตรียมพร้อมกับตัวเองได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ เตรียมพร้อมในการรับมือ กับการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อนๆอาจจะเจอเจออะไรมาอย่างโชคโชนแล้วก็ได้นะคะ ห้าเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่ เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ชีวิตของเราเนี่ยนะคะ มันอาจจะตกหลุมหรือว่าสะดุดได้นะคะ แต่เพื่อนๆก็ไม่ท้อถอยนะคะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมีขึ้นมีลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งทุกคนนะคะหนีการเปลี่ยนแปลงไปไม่ไม่พ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะปิดประตูหนีล็อกประตูหนีหรือว่าจะขับรถหนีก็หนีไม่พ้นนะคะ มันเป็นวัฏจักรของชีวิตนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ ได้เจอเจอของขวัญชิ้นใหม่ในชีวิตนะคะ เจอพรสวรรค์ของตัวเองนะคะ เจอสิ่งที่มา มาหลังจากที่คลื่นลมสงบแล้วเนี่ยนะคะ มันคือความสามารถอย่างหนึ่งนะคะ ของเพื่อนๆนะคะ ในการคลี่คลายปัญหานะคะ ในการรับมือกับปัญหา ในชีวิตของเพื่อนๆได้อย่างดีนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาเติมพลังให้จิตวิญญาณของเรานี่โหไพ่ออกมาดีมากเลยนะคะ น่าจะรู้วิธีการเติมจิตวิญญาณของตัวเองด้วยนะคะ สิบดาบกันเลยทีเดียวนะคะ Page of Pentacles นะคะ Queen of Swords นะคะ Page of Cups นะคะ Knight of Pentacles นะคะ การเติมจิตวิญญาณนะคะ ของเพื่อนๆชาวกองนี้นะคะ เหมือนจะต้องผ่านมรสุมอะไรในชีวิตมา และเพื่อนๆจะรู้สึกเหมือนกับว่า ในวิกฤตนะคะ หลังจากที่จบวิกฤตทั้งหมดแล้วนะคะ หลังจากที่เรารักษาบาดแผลแล้วหรือว่าอดทนนะคะ กับ กับบาดแผลนะคะ อดทนกับความเจ็บปวด อดทนกับแรงกดดันอะไรหลายๆอย่างนะคะ ไม่ใช่แค่เจ็บปวด ทางด้านร่างกายเท่านั้นนะคะ มันเจ็บปวดทางด้านหัวใจ เจ็บปวดไปถึง การรับมือด้วยนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะ Page of Pentacles ขึ้นนะคะ เพื่อนๆจะแสวงหาความมั่นคงในชีวิตนะคะ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ การแสวงหานี้นะคะ มันเป็นการแสวงหาที่ไม่ใช่แค่ภายนอกแล้วนะคะ มันคือการประคับประคองจิตใจหรือว่าการดูแลจิตใจของตัวเองด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้จิตวิญญาณของตัวเองเนี่ยได้ตื่นรู้นะคะ ได้ หลังจากที่เราบำเพ็ญเพียรนะคะ อุปสรรคมันเหมือนการบำเพ็ญเพียรเนาะ หลังจากที่เราได้บำเพ็ญเพียรมาอย่างยาวนานนะคะ อดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับเขานะคะ ไม่ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย เพื่อนๆจะทำความเข้าใจนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะประคับประคองนะคะ ดูแลจิตใจของตัวเองและจิตวิญญาณของตัวเองเนี่ย ให้มันอยู่ในสภาพเสถียรน่ะนะคะ Queen of Swords นะคะ มีความเด็ดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ ความเด็ดเดี่ยวในการจัดการกับชีวิตแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของตัวเอง แล้วเรารู้สึกว่า เออ มันหนักหนากับเราเหมือนกันนะคะ โอ้ แม่หมอก็วางไพ่ยุ่งเหยิงจังเลยนะคะวันนี้ อ่านะคะ Page of Cups นะคะ มีความเข้าอกเข้าใจนะคะ ในตัวเองนะ แล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์นั้นมันจะผ่านไปแล้วนะคะ แต่เพื่อนๆก็ไม่หลงลืมนะ ยัง ยังคิดว่าเขาเป็นครูอยู่นะคะ เอาคุณครูท่านนี้นะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ มาทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็แบ่งปัน อันนี้คือเข้าใจในระดับลึกเลยนะคะ อาจจะแบ่งปันทางออกนะคะ หรือว่าทางช่วยแก้ปัญหาให้กับใครหลายๆคนที่เจอปัญหาในทิศทางเดียวกันกับเพื่อนๆนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกเดียวกันกับเพื่อนๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเข้าใจปัญหาของตัวเองแล้วนี่นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าใจปัญหาของคนอื่นได้นะคะ อย่างน้อยก็ให้กำลังใจหรือไม่ก็หยิบยื่นไมตรีนะคะ ว่าเราเนี่ยได้ผ่านช่วงนั้นมาแล้วนะคะ เราผ่านมายังไงนะคะ เราต้องทำให้จิตใจเราเข้มแข็งยังไง เพื่อนๆก็อาจจะแชร์หรือว่าแบ่งปันไปให้กับใครได้อีกหลายๆคนในทิศทางนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะช่วยเขาทางอ้อมได้นะคะ Knight of Pentacles พลังงานเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกัน แต่ Knight เนี่ยเป็นพลังงานที่มันมั่นคงกว่าเด็กนะคะ อาจจะค่อยๆเติบโต ค่อยๆประคับประคองจิตใจและจิตวิญญาณของตัวเองให้มันเติบโตไปในทิศทางที่เป็นสเต็ปที่เจริญเติบโตไปอย่างมั่นคง ค่อยๆเติบโตไป และเพื่อนๆนะคะ จะไม่แค่หยุดแค่ Knight of Pentacles นะคะ อัศวินเหรียญเท่านั้นนะคะ จะมีการพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ โซลของเพื่อนๆนะคะ หรือว่าจิตวิญญาณ พลังงานของเพื่อนๆเนี่ยมันจะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ขออีกสามใบนะคะ เป็นไพ่สรุป ขอสามใบเท่านั้นนะคะ ขอสามใบเป็นไพ่สรุปนะคะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ พลังงานสำหรับคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ หยิบพลังงานที่ดีๆในตัวเองนะคะ เอาออกไปใช้แล้วก็เอาออกไปขยายนะคะ ให้มันกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ Page of Cups นะคะ แน่นอนมากๆเลยนะคะ พลังงานอีกหน่อยนะคะ มันจะแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นนะคะ เพื่อนๆจะรับรู้ได้ถึงอายตนะนะคะ ทั้งห้านะคะ มีความแล้วก็โซลของเพื่อนๆนะคะ Spirit Soul ความรู้สึกภายในเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเป็นอิสระนะคะ มีอิสรภาพนะคะ รู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถเยียวยาตัวเราเองได้นะคะ ไม่ว่าเราจะเจอเจอเรื่องอะไรมาเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้นะคะ อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ และสามารถที่จะช่วยเหลือนะคะ คนที่อยู่รอบๆข้างของเรานะคะ แล้วก็ค่อยๆขยายความช่วยเหลือไปให้กับใครอีกหลายๆคนนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเริ่มต้นนะคะ ที่จะคิดบวกเนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รวบรวมพลังงานที่มันเป็นเชิงบวกได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูตัวเองนะคะ ว่ามันมีการพัฒนาไปในทิศทางนี้หรือเปล่านะคะ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยนี่ ครูบาอาจารย์ของแม่หมอนะคะ บางท่านบอกว่าเป็นไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ และอีกนัยยะหนึ่งคือไม่ว่าสิ่งที่เพื่อนๆมุ่งมั่นปรารถนาอะไรเนี่ยนะคะ ถ้าลงมือทำเนี่ยนะคะ มันจะสำเร็จนะคะ Page of Wands ขึ้นนะคะ จิตวิญญาณนะคะ แล้วการเติมเต็มพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ที่เราใช้อุปสรรคหรือว่าความเจ็บปวดทั้งหลายในอดีตนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะ ผ่านด่านเนี่ย แล้วมันจะทำให้สปิริตของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นเนี่ยนะคะ มันจะค่อยๆเติบโตแข็งแรง แล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่านะคะ การมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคเนี่ย มันก็เป็นแค่บางส่วนในชีวิตของเพื่อนๆเท่านั้นนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆโฟกัสจริงๆน่าจะเป็น passion ในการใช้ชีวิตแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ จะรู้สึกว่าเราจะใช้ชีวิตไปในทิศทางไหนมากกว่านะคะ และจะเริ่มรู้สึกว่าสนุกกับการทำงาน กับการใช้ชีวิตนะคะ กับการมีเราอยู่บนโลกนะคะ กับการที่ชื่นชมในสิ่งที่เราเป็น ประมาณนี้เลยนะคะ จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปในทิศทางนี้นะคะ แม่หมอก็หวังว่าให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะคะ มีความสุขนะคะ โดยเฉพาะความสุขกับตัวเองนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ และพลังงานความสุขเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ และคนรอบๆกายของเพื่อนๆนั่นเองนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ